รอสัญญาณสักครู่นะคะ สักครู่นะคะ มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้มาอธิบายในเรื่องของสีผึ้งนะคะ เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนว่าตัวสีผึ้งอะค่ะ ที่เราออกมารุ่นแรกคือรุ่นหัวเชื้อเนาะ เป็นรุ่น VIP นะคะ คนที่พี่ๆท่านไหนจองในเรื่องของตลับสมมติ จองตลับ ลงยาแบบนี้นะคะ ก็จะจัดส่งให้วันนี้นะคะ ทุกออเดอร์เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะออกไปวันแรกนะคะ ก็จะเป็น แบบนี้เนาะ ตลับทองเหลืองแบบนี้นะคะ ลงยา อันนี้เป็นของส่วนตัวเนาะ เปิดให้ทุกท่านดูนะคะ อันนี้เป็นรุ่นมหาเสน่ห์นะคะ สีผึ้งของเรามี2รุ่น นั่นคือรุ่นบันดาลทรัพย์นะคะ แล้วก็รุ่นมหาเสน่ห์นะคะ ก็จะแนบในส่วนของ ใบแบบนี้ให้ไปด้วยนะคะ ถ้าใคร นำได้ในรุ่นของมหาเสน่ห์นะคะ ก็จะได้ใบมหาเสน่ห์ไปนะคะ แบบนี้เนาะ อันนี้เป็นรุ่น เดี๋ยวนะ รุ่นอะไรเอ่ย รุ่นบันดาลทรัพย์นะคะ ก็จะแนบไปให้แบบนี้นะคะ อันนี้คือ นัดรับที่กทม.ก็จะใส่ถุงไปให้นะคะ ใครที่จะไปเจอกันนะคะ ของคนที่เรียนคอร์สสร้างนักพยากรณ์ออนไลน์ หรือว่าคนที่ทำสื่อนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันวันที่ 10 เนาะ เดี๋ยวจะนัดสถานที่อีกทีนะคะ ว่าจะเจอกันที่ไหนยังไงนะคะ ส่วนสีผึ้งก็จะเอาไปให้ด้วยนะคะ ใครที่ไม่ต้องการให้จัดส่ง ต้องการรับกับมืออาจารย์นะคะ ก็ทักเข้ามาว่าของพี่ไม่ต้องจัดส่งนะ เดี๋ยวไปรับที่เราไปเจอกันนะคะ มีจัด meeting กันเนาะ ของกลุ่มคนที่ทำสื่อออนไลน์นะคะ ทำคอนเทนต์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สุเนศ ของพี่สุเนศนัดรับใช่ไหม ไม่ต้องส่งใช่ไหมคะ ของพี่สุเนศเป็นรุ่นมหาเสน่ห์ใช่ไหม จะเปิดให้ดู น้องแท็เดี๋ยวเอารุ่นมหาเสน่ห์ที่ยังไม่ได้ ซีนมาให้พี่หน่อย อ่ะ อย่างนี้เป็นของพี่สุเนศนะคะ ย้ำว่าตลับในส่วนของทองเหลืองเนี่ย คนจองหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีของแล้วนะคะ มีนิดๆหน่อยๆยังคิดอยู่ว่าจะปล่อยดีไม่ปล่อยนะคะ ในรุ่นของ ตลับแบบนี้นะคะเหลือไม่กี่ตลับเหลือมัน4ตลับนะคะซึ่งเป็นตลับใหญ่แบบนี้ราคาก็ค่อนข้างจะสูงกว่ารุ่นปกตินิดนึงนะคะรุ่นตลับทองเหลืองเนี่ยจะมีตั้งแต่รุ่น 1,900 จนถึง 2,999 บาทนะคะแล้วแต่ขนาดแล้วแต่รายตลับนะคะอันนี้คือตลับคือโคตรพรีเมียมนะคะคือไม่มี เรียกได้ว่าเราทำรุ่นนี้นะคะรุ่น ตลับแบบนี้แล้วเนี่ย คือจะไม่ได้ทำอีกแล้วนะคะเพราะว่าตลับเนี่ยค่อนข้างจะหายากแล้วก็ราคาสูงนิดนึงนะคะส่วนรุ่นที่ อยากจะแนะนำคือเป็นรุ่นแบบนี้นะคะ นี่เนาะอันนี้เป็นรุ่นบันดาลทรัพย์นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นมหาเสน่ห์นะคะบางคนรับคู่กันแบบนี้ ก็ จะได้ไปในลักษณะแบบนี้ นะคะ อันนี้กุหลาบในการทำพิธีอาบแสงจันทร์เมื่อคืนนี้นะคะ เอาใส่ไปให้นะ กุหลาบน่าจะได้เฉพาะคนที่สั่งออเดอร์วันนี้นะมีกุหลาบมงคลมอบให้ไปด้วยนะคะแล้วก็จะมีของแถมมอบให้ไปด้วยทุกออเดอร์นะคะเฉพาะวันนี้นะคะ เดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะคะเพราะว่าทำพิธีอะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เนาะแคปมาได้เลยนะคะใครจะรับแบบไหน น้องๆกำลังแพ็คกันนะคะจะออกไปส่งให้วันนี้นะคะ เมื่อคืนเนี่ยได้ทำในส่วนของพิธีสมโภชอาบแสงจันทร์นะคะ สีผึ้งปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์วิดีโอเนี่ยเองจะนำภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านชมเนาะว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ ถ้าซื้อคู่นี้ก็ได้อย่างละตลับนะคะย้ำว่าสีผึ้งตลับทองเหลืองกับตลับรุ่นนี้เป็น สีผึ้งแบบเดียวกันนะคะแต่ว่าเราใส่ตลับต่างกันแต่ว่าในเรื่องของหัวเชื้อ ของตลับทองเหลืองเนี่ยจะมีหัวเชื้อของตลับ อาจารย์พลเนี่ยใส่มาให้ด้วยนะซึ่งมีความพิเศษ เนาะ ตรงนี้เป็นรุ่นหัวเชื้อนะคะ ถ้าทุกคนสั่งอย่างละหนึ่งก็จะได้แบบนี้ไปอย่างละหนึ่งนะคะ วันนี้จะส่งเลย ส่วนตลับทองเหลืองนะคะเหลือมัน ต้องทักเข้ามานะคะว่าเหลือกี่ลายนะอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จองไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นรุ่นตลับ ทองเหลืองสวยงามนะคะอันนี้เป็นรุ่นบันดาลทรัพย์เนาะ แล้วก็จะเป็นรุ่นของมหาเสน่ห์ นี่ คือตลับเขาทักเข้ามาจองคือสวยงามนะคะ คือพกไว้เนี่ยเป็นร้อยร้อยปีเป็นแบบสมบัติตกทอดกันได้เลยนะคะสำหรับรุ่นพวกนี้ยังมีอยู่ไม่กี่ชิ้นนะคะ นอกนั้นโดนจองเป็นที่เรียบร้อยแบบที่ถ่ายให้ดูเลยนะคะใครจะรับตรงไหนเพิ่มทักแชทได้เลยนะคะ เนาะ ส่วนรุ่นนี้นะคะตลับให้บูชาอยู่ที่ราคา 999 บาทนะคะขนาด 5 กรัมเป็นตลับอะคริลิกนะมีใครจะรับเพิ่มทักได้นะคะกำลังจะออกไปส่งแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับสีผึ้ง บางคนเอาตลับทองเหลืองไปใช่ไหมคะประมาณว่าอยากได้เพิ่มอีกอย่างเงี้ยค่ะก็ ใช้เติมได้ก็คือซื้อรุ่นนี้ไม่ใช่ซื้อสิบูชารุ่นนี้ไปเอามาเติมตลับแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะเอามาเติมเอารุ่นนี้ใช้เป็นตัวเติมบางทีเราใช้ไปย้ำว่าทุกคนได้ไปต้องใช้นะคะ มันไม่ใช่ว่า คือเอาไปอธิษฐานจิตแล้วก็อะไรเงี้ยมันก็ได้ระดับหนึ่งแต่ต้องใช้นะคะเหมือนเราหิวอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยเรากินเนี่ยเรายังได้รสได้แบบ รสชาติ 100% เนาะ ก็ให้ทุกคนเนี่ย เอาไปใช้นะคะเวลาใช้ก็แต้มบริเวณหน้าผากริมฝีปากก็ได้หรือว่าจะทามือนะคะ วิธีแต้มนะอันนี้ของส่วนตัวของแนทเองใช้ได้นะคะ แต้มแบบนี้นะแต้มอย่างนี้แล้วก็ท่องคาถาที่อาจารย์ให้ไป ในใบนี้นะคะจะมีคาถาให้วิธีใช้ให้แล้วก็มีในเรื่องของรายละเอียดมวลสารให้กับทุกท่านแบบละเอียดยิบนะคะใส่ไปให้ในนี้เนาะบางคนยังไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะก็ใบนี้มอบให้ทุกท่านนะคะไปด้วยเนาะอย่างนี้นะคะ ใส่ไปให้เนาะ อันนี้เป็นรุ่นของ มหาเสน่ห์ซึ่งประดับตลับสีแดงนะคะ ของพี่วิไลลักษณ์จัดส่งน้องๆแพ็คแล้วนะคะเดินทางวันนี้เนาะสำหรับสีผึ้งเมื่อวานได้ทำพิธีในส่วนของอาบแสงจันทร์นะคะ อันนี้เป็นสีเขียวคือตลับรุ่นนี้จะไม่มีอีกแล้วนะใครทันก็ทันถือว่าทุกท่านโชคดีนะคะได้เป็นเจ้าของตลับที่สวยงามเนาะ แล้วก็มวลสารบางสิ่งบางอย่างก็พลิกแผ่นดินหาก็หาไม่ได้แล้วค่ะรุ่นพวกนี้นะคะ เนาะเก็บได้เก็บนะคะในราคาที่ทุกคนเอื้อมถึงนะ ก็แบบนี้แหละ999 บาทเองนะคะถ้าใช้จริงๆก็ได้1ปีนะคะได้1ปีเลย กับได้รับ อะไรดีๆเนาะแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นรุ่นมหาเสน่ห์สีเขียวเป็นรุ่นบันดาลทรัพย์นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเปิดเนื้อให้ดู นี่นะคะเป็นแบบนี้นะ สวยงามคือเนื้อสวยมากนะคะ คือพุทธคุณเข้มข้นนะคะในเนื้อวงเนื้อว่านอะไรเนี่ยอัดเต็มมากนะคะในส่วนของมวลสาร จะใส่ถุงให้แบบนี้ ก็ถ้ามีกลีบกุหลาบแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าเป็นกุหลาบที่ทำพิธีอาบแสงจันทร์เมื่อคืนนะคะมอบให้ไปด้วยเนาะ ใครต้องการรับชิ้นไหนนะคะ รับแบบไหนทักแชทได้นะคะ แล้วก็ยังจะมีส่วนของสติกเกอร์นะคะใครจะรับก็ทักเข้ามาได้เนาะ มีเผื่อแบบจะให้ส่งไปออเดอร์เดียวกันอย่างเงี้ยค่ะก็ทักแชทได้เลย สติกเกอร์เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวนะดูให้ สวัสดีค่ะพี่ลุงการสวัสดีค่ะ อันนี้สติกเกอร์นะคะ เนาะมีใครจะรับก็ทักได้เลยนะคะทักแชทแอดมินได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนปูโหนอันนี้เป็นเนื้อปิดทองนะคะใครจะบูชาเพิ่มก็ ทักได้เลยค่ะ นี่อันนี้เป็นเนื้อธรรมดาบูชา199 บาทนะคะ อันนี้เป็นเนื้อปิดทองบูชา999 บาทเนาะบางท่านเอาสีผึ้งด้วยเอาปูโหนแล้วก็ส่งไปออเดอร์เดียวกันแล้วก็หน้าพรุ่งนี้วันลือก็จะได้รับแล้วนะคะในส่วนของสติกเกอร์เนาะ สติกเกอร์เอยสีผึ้งเอยนะคะ อันนี้มีคนจองแล้วนะคะในส่วนของ สีผึ้ง แล้วก็จะมีรุ่นแบบนี้นะคะคือตลับทุกตลับอ่ะเป็น unlimited ไม่มีซ้ำกันนะคะที่เลือกมาให้ทุกท่าน อันนี้เป็นรุ่นอะไรเอ่ยมหาเสน่ห์นะคะอันนี้สวยงาม รู้สึกว่าอันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะใครจะรับทักแชทนะคะเป็นรุ่นมหาเสน่ห์เนาะ นี่นะคะ ตลับสวยงาม อันนี้เป็นในส่วนของเมขลา นี่เป็นส่วนของเมขลาอันนี้เป็นส่วนของเรือสุวรรณหงส์นะคะ นี่สวยงาม เห็นไหม ตลับมันก็มีความแตกต่างกันนะคะ นี่เป็นตลับช้าง คือได้ไป ไม่อายใครแน่นอนสวยงามนะคะ คือสีผึ้งเราดีอยู่แล้วยิ่งใส่ตลับที่สวย ก็เป็นการ ดียิ่งขึ้นไปเนาะ ให้ดูนะคะแต่ละตลับ ใครจะรับทักนะตลับนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ เก็บไว้ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ มีลูกศิษย์หลายๆคนของอาจารย์พลก็เดี๋ยวไปรับที่ไปเจอกันวันที่ 10นะคะ ในกลุ่มของสร้างนภัยกรออนไลน์นะคะ อันนี้ก็ เป็นรุ่นบันดาลทรัพย์นะคะตลับสีเขียวนี้ตลับใหญ่เลยคุ้มเลยนะคะใครได้ตลับนี้ไป สวยงามนะคะเราซีลให้เรียบร้อยนะคะตรงนี้ แล้วก็จะมีรุ่นนี้ด้วยนะคะ ใครจะรับรุ่นไหนทักนะ มี2รุ่นนะคะสีผึ้ง อันนี้สวยงาม ลายโบราณนะคะเป็นตลับทองเหลืองแท้นะคะ ใช้งานทนทานเนาะอย่างที่เรารู้กันนะคะ อันนี้เป็นตลับ ทองนะคะ เป็นทองเหลืองเหมือนกัน อันนี้ของพี่มินอยู่ต่างประเทศนะคะ อันนี้เป็นรุ่นอะไรเอ่ยรุ่นบันดาลทรัพย์นะคะตลับสีน้ำเงิน แกะให้ดูสวัสดีทุกท่านนะคะ นี่นะ สีน้ำเงินนะคะ สวยงามมากเรอค่ามาก ผ่านไป ตัวนี้เป็นตลับสีเหลืองอันนี้ก็ตลับสวยนะคะ จริงๆเราจะมาถ่ายรวมกันแบบใส่พานใหญ่ๆแต่ว่าทยอยแพ็คไปแล้วนะคะให้ชม นะคะก่อนที่จะไปถึงมือเจ้าของของเขานะคะ ของมีเจ้าของหมดแล้วนะ นี่นะคะ สีเหลืองสวยแฮะ สวยสวยสวยไหม สีน้ำเงินนี่สีน้ำเงิน นี่รู้สึกว่าจะเป็นของพี่อุนะคะ โอ้ยตลับนี้ก็สวย พอทำพิธีเหมือนมันแบบ ดูมีเสน่ห์ดูสวยขึ้นเยอะเลย จากตลับธรรมดา อันนี้ให้ดูนะคะให้ชม ของเพื่อนๆนะคะจะจัดส่งแล้ววันนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้ตลับทองเหลืองก็มีอีกประมาณไม่ถึง 4-5 ตลับอะหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็จะทยอยจัดส่ง นะคะอันนี้เป็นรุ่น 1,999 เป็นตลับทองเหลือง 100% ตลับลงยานะ อันนี้เป็นของพี่ ดวงดาวมหัศจรรย์นะคะ พี่เขาทักมาจองนะคะนี่ เดี๋ยวส่งเสร็จวันนี้ก็เดี๋ยวจะ นำเลขโพสต์ไว้ให้ทุกท่านเนาะว่าของใครเป็นของใครนะคะ จะได้ไปเช็คเนาะเช็คเลขกัน หรือใครจะโทรสอบถามรายละเอียดว่าเอ๊ะต้องใช้อะไรยังไงนะคะยังไม่เข้าใจ ในตรงนี้ก็สามารถโทรได้นะคะ 0875945678 นะคะอีกรอบนะคะ 0875945678 นะคะโทรมาได้เลยเนาะ ว่าพี่อยากจะใช้ในเรื่องอะไรควรจะใช้ยังไงแต่จริงๆแล้วเนี่ย เอาไปเลยสองอย่างเพราะเราอ่ะเจอทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนาะเวลาอย่างนักพยากรณ์ดูดวงอย่างเงี้ยเราเจอทั้งบางทีไม่ได้เจอแค่ผู้หญิงอ่ะเจอแค่ผู้หญิงผู้ชายอย่างเงี้ย ก็เอาไปเลยนะคะเป็นเสน่ห์ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเสน่ห์ตัวนี้เป็นตัวบันดาลทรัพย์นะคะใช้คู่กันนะคะ แล้วแต่วันนี้จะไปขายของคุณก็ใช้ตัวนี้นะคะวันนี้คุณจะไปเจอพบปะ connection พูดคุยกับผู้คนก็ใช้ตัวนี้นะ คู่นี้ นะคะทำพิธีแล้วเรียบร้อยตรงนี้เดี๋ยวเราให้ดอกกุหลาบไปด้วยนะคะ สำหรับสีผึ้งนะคะ รายละเอียดแล้วเนี่ย ในส่วนของสีผึ้งบันดาลทรัพย์แอดมินได้โพสต์ไปในหน้า Facebook Fanpage นะคะโพสต์เรียบร้อยแล้วเนาะรายละเอียด แล้วก็จะใส่ไปให้ในนี้ด้วยนะคะในรายละเอียดว่า มีส่วนผสมของอะไรบ้างนะคะวิธีใช้ใช้ยังไงเนี่ยเราจะแนบไปให้ในนี้ด้วยนะคะส่วนข้อมูลคร่าวๆเนี่ยสามารถอ่านได้ที่เพจ ชมรมโหรเศรษฐีก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นงานเลขาอาจารย์พลโหรกฤษณะนะคะ Facebook เนี่ยที่ไลฟ์อยู่เนี่ยค่ะสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดได้นะคะแอดมินได้ลงไว้ให้ทุกท่านหมดแล้วเรียบร้อยนะคะสวัสดีค่ะคุณแก้วการ สวัสดีค่ะคุณเอสสวัสดีค่ะรวยปังค่ะจัดไปค่ะของคุณแก้วการแพ็คแล้วนะอันนี้เป็นของปูโหนนะคะกำลังแพ็คให้นะคะ ของคุณแก้วการเนาะ แล้วก็แบบนี้นะคะของคุณแก้วการเป็นปูโหนปิดทองเนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของสีผึ้งแบบนี้ เดี๋ยวจะแถมในส่วนของสติกเกอร์ให้ไปด้วยนะคะของคุณแก้วการเนาะ ของคุณแก้วการแพ็คหรือยังอะ เอานี้ไปแพ็ค แล้วก็สติกเกอร์แถมให้พี่เขาไป2แผ่น โอเค ให้แบบนี้ไปนะคะคุณแก้วการเดี๋ยวแถมให้ไปค่ะ แพ็คเลย พี่ปิ้นแล้วนะรายชื่อ มีใครจะรับแบบไหนอะไรยังไงนะคะทักแชทได้เลยเนาะเดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ เพราะว่า ไปส่งสินค้าให้นะคะ แบบนี้ย้ำอีกรอบนะคะมีสีผึ้ง2แบบนั่นคือเป็นตัวเสน่ห์นั่นคือสีแดงนะคะสีแดงเนื้อจะเป็นแบบนี้นะคะเปิดให้ชมนะคะเป็นแบบนี้เนาะเป็นเนื้อสีแดงแล้วก็ปิดทองนะคะ ทำพิธีแล้วเรียบร้อยนะคะปลุกเสกหลายรอบมากๆนะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนวิธีใช้นะคะรายละเอียดดูในซองนี้เลยนะคะเดี๋ยวแนบให้ไปนะคะทุกคนเลยเนาะ วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วชมรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ